Fester, fester, harder, harder, harder.
บอก
Huh? So, jetzt hat looks friendly, please. <laughs>
เดี๋ยวคนนั้นน่ะ
Looks friendly. My ladies, what do you have to eat? What's that? This is
ตำบักหุ่ง
what?
มาเร็วฝรั่งตำบักหุ่ง
Aha. Schön, schön. Good. It's good.
Delicious.
It's good.
ทอดกุ้ง
What's that?
ปริ้ม
Shrimp. Shrimp in? Only shrimp.
Cream with baking powder.
With baking powder. Ah, with Mehl.
Yeah, deep fry.
Ah.
Deep fry.
Ah, with baking powder.
จะเป็นเพื่อน
Okay. Wunderbar. Klopapier ist auch da.
อืม
Paper for toilet, toilet paper.
พอ มากันเชิญวิดีโอมิสเตอร์มักให้มัน
Ich mach immer schön Video. Miss Lap, Willi von Lapum. You know.
ทางหอยออกบ่ต้องถาม
คอยอยากอายเพิ่นเขาก็บ่บอกเราดอกมันก็ลอยออกมาน้องนางมันก็ลอยขาออกมาเนาะ
นี่เออแปดออกมาสิ
เขาก็คุยกันมันแปลกออกมา
โอ้ยหำแปด
You want to say something about this video?
แม่ข้าวปุ้นแซ่บเนาะเป็นน้ำยามีแซ่บเนาะ
มาหำแดวโตบอกกองดงมันออกมาเลย
Darling?
วายอย่างนั้นเบิ่งแล้ว
Darling, you want to say something about?
เนาะ
No, you don't want to say something, no.
เป็นหำแปด
ไม่ได้ คนยังทำแปด
No one wants to say something. She eat.
อาบันแมงโกยความลังเสือ
Ich
เช้า
go in Mango, ja.
ไม่ได้พี่น้องกินตำบักหุ่งใหญ่เป็นมาจากโคราชเหนือโคราช
เกี่ยวหยังเกิดปีเดียวกัน
โคราชบ้านเอง
มีวงตำบักหุ่งนี่ก็เพราะหยังคะพี่น้องคะก็เพราะแต่ละคนแต่ละคนก็เคยเจอคำที่เว้าของเด็กเสิร์ฟคนนั้นคือกันก็เลยมาเว้ามาคุยกัน อันทุกคนก็เคยเจอเหตุการณ์คือกันเพราะชายผู้เดียวกันเด็กเสิร์ฟคนเดียวกันมื้อนี้ก็เลยพากันชวนกันเอาสาดมาปูนั่งกินอยู่หาดเนาะค่ะเอาสาดมาปูนั่งกินอยู่นั่นตรงชายหาดเลยนะคะบ่นั่งกินอยู่โต๊ะปล่อยให้บรรดาพ่อชายคุยกันหรือว่าปล่อยให้บรรดาพ่อชายเขาเจ้าเล่นน้ำเขาเจ้าคุยกันอยู่หันบรรดาเมียๆก็พากันมานั่งโซยตำบักหุ่งอยู่ทางนอกนี่ล่ะค่ะบ่แม่นวิไลเว้าไปเกินนะคะบางเทื่อบางครั้งเด็กเสิร์ฟคนนั้นเขาก็เฮ็ดเกินกว่าเหตุเนาะค่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะค่ะก็เลยพากันมานั่งตรงนี้พอดีพี่เพิ่นเอาสาดมาก็เลยพากันเอาสาดมาปูนั่งกินอยู่ทางนอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสบายใจไร้กังวลค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่วิไลกับพ่อใหญ่กะสีแบบว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เกาะช้างเนาะค่ะเราจะไปพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อีตะเวนย่อยคอยลงแล้วค่ะเนาะพี่น้องค่ะอีตะเวนย่อยคอยลงพูนนะพ่อใหญ่มากพี่น้องค่ะนู่นคือพ่อใหญ่มากพ่อใหญ่มากแต่ขอให้ได้เว้าขอให้ได้คุยขอให้ได้ว่าเว้าอยู่หั่นละคุยอยู่หั่นละพี่น้องค่ะขอให้ได้มีหมู่คุยเนาะเพราะว่าพุ่น <laughs> ผู้บ่าวกำลังยางมากกับพี่น้องค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าพ่อใหญ่เราเรียน ถ้าเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะถ้าเป็นคนประเทศเดียวกันเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็คุยเพิ่นก็ขอให้ได้เว้าขอให้ได้คุยขอให้ได้แบบว่าภาษาเดียวกันสื่อสารภาษาเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่วันเสาร์นะคะวันเสาร์ที่ 21นะคะพี่น้องค่ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 22 วิไลกับพ่อใหญ่กะจะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ไปที่หาดเจ้าหลาวนะคะพี่น้องค่ะมีพีเพิ่นบอกว่าวิไลวิไลหาดเจ้าหลาวน่ะงามอยู่เด้ไปเบิ่งเด้อวิไลก็จะขอไปแวะสัก3 คืนนะคะพี่น้องค่ะวิไลจะขอไปแวะที่นั่นสัก3 คืนก่อนที่เราจะเดินทางไปที่กรุงเทพนะคะเนาะก่อนจะเดินทางไปที่กรุงเทพก็ขอไปแวะที่จันทบุรี แล้วต่อไปก็จะเดินทางไปที่เยอรมันต่อพุ่นนะคะพ่อใหญ่ <laughs> เอาไปเอามาเลยว่ามื้อนี้ฉันขอกันนะว่าสั่นล่มบ่มีและบ่มีล่มบ่มีหยังพ่อใหญ่ก็เลยสิเอาโดรนไปเล่นเนาะค่ะเอาของเล่นมานี่จะ45มื้อยังบ่ทันได้เล่นจักเทื่อมื้อนี้ฉันขอเล่นเนี่ยพะนะว่าเอาล่ะเตรียมเครื่องจะบินแล้วค่ะพ่อใหญ่จะบินแล้วค่ะ <laughs> เอาโดรนบินเนาะค่ะ ฟ้าวก็บ่เป็นฟ้าวค่ะพุ่นน่ะฟ้าวหลายฟ้าวก็บ่เป็นฟ้าวสุดท้ายนิกอาลาไบอะอะอะพ่อใหญ่มักเอ้ยพ่อใหญ่มัก เอาบานี่ไปจังใดพี่น้องคะขึ้นบ่เท่าขึ้นบ่ ขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะบานี้เนาะขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะ ขานี่ power <laughs> เป็นจังใดเนาะบานี้สิขึ้นหรือบ่ขึ้นเป็นจังใดเท่า no power ขานี่ power <laughs> มันเป็นวันหยุดติดกันหลายมื้อเนาะค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เป็นวันหยุดติดต่อกัน3วันเนาะค่ะช่วงนี้ก็มีคนไทยเฮามา holiday หรือว่ามาเป็นวันหยุดเนาะค่ะวันหยุดกับเข้าเจ้าก็มาเที่ยวเต็มนะคะนาหาดเต็มค่ะมื้อนี้บ่ว่านาหาดหรือว่าโรงแรมห้องเต็มเลยค่ะที่โรงแรมที่พักเพิ่นก็บอกว่าห้องเต็มเนาะค่ะตะเวนคอยย้อยลงแล้วค่ะย้อยลงแล้วก็ย้อยลงนะคะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่เย็นวันศุกร์เนาะค่ะก็มีคนเข้ามาหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะลูกค้าเข้ามาในโรงแรมกันหลายเนาะค่ะน้ำหนาหาดยามมื้อแลงนี่เต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะมี นักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นคนไทยเฮาซะหลายค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นวันหยุดหลายเนาะค่ะ ตั้งแต่เย็นวันศุกร์มาจนถึงวันเสาร์ตรงนี้เนาะค่ะเขาเจ้าก็สิมีเวลาเที่ยววันอาทิตย์จนฮอดวันจันทร์เนาะค่ะเพราะว่าบ้านเฮามีวันหยุด3มื้อติดกันเนาะค่ะวันชดเชยก็อีกวันหนึ่งก็คือวันจันทร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้วิไลกับพ่อใหญ่กะมากินข้าวที่ร้านอาหารซอยหนึ่งซีฟู้ดนะคะพี่น้องคะโอ้ยเหลียวบ่เห็นนะคะมันแจ้งจางปางอยู่วิไลกับพ่อใหญ่อยู่นี่ตั้งแต่วันที่10จนฮอดวัน นี่แหละค่ะวันที่21เนาะค่ะมื้ออื่นวันที่22วิไลกับพ่อใหญ่ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีเนาะค่ะเนาะอาหารเพิ่นก็โอเคอยู่พี่น้องค่ะราคาก็บ่แพงแถมทำอร่อยด้วยเนาะค่ะ คนก็หลายค่ะมื้อนี้เป็นคนมื้อนี้เพราะว่าวันหยุด3มื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะว่ากินน้ำนางเอกก็ไม่ใช่นะคะ แต่สุดท้ายก็มีน้ำนางมารร้ายค่ะโปรด โอ้ยเฒ่าเจ้าลืมข่อยได้เฒ่าเอ้ย <laughs> แต่จะบอกว่าร้านนี้แซ่บนะวันหยุด3มื้อคนก็หลายเนาะค่ะคนก็หลายอีกอย่างหนึ่งก็ซุมื้อก็สิมีปรับหลายมื้อนี้มีโต๊ะใหญ่ก็ได้นั่งท่าโดนแต่ถามว่าอาหารร้านนี้อร่อยค่ะ ร้านอาหารซอยหนึ่งซีฟู้ดเนาะค่ะอยู่เกาะช้างเนาะค่ะเขาเอิ้นหาได้หยังบ่ต้องที่สิไปอยู่เท่าซุมื้อวิไลก็บ่ฮู้นะคะพี่น้องค่ะแต่รู้ว่ามากินทุกวันค่ะตั้งแต่มาที่เกาะช้างจนกระทั่งก่อนวันที่จะกลับเรากินอยู่นี่ทุกวันอาหารอร่อยแล้วก็ราคาย่อมเยาแล้วก็การ เราก็บ่น้อยจนเกินไปแล้วก็บ่หลายจนเกินไปกำลังดีค่ะพี่น้องค่ะกำลังนั่งรออาหารของเสิร์ฟตอนแรกก็สิพี่เรามากินอิหยังก็เขาเอิ้นปอเปี๊ยะทอดเนาะปอเปี๊ยะ ปลาหมึกผัดพริกแกง อุ่นไก่ผัดเม็ดมะม่ว ง
Tja, 60 spielt gerade gegen den
อือฮึ
SC Freiburg 2, führt 1:0, es ist bald Halbzeit.
ขาดไม่ได้วันนี้พริกเราหมดเราเลยกินตรงนี้คน ขนาดจะกินข้าวยัง ห่วงเบิ่งบอลอยู่พี่น้องคะขนาด
Aber es gibt ja auch
จะกินข้าวยังห่วงเบิ่งบอลอยู่
wichtigere Dinge, wieder zum Beispiel ein gutes Essen in dieser schönen Wirtschaft.
บ่ได้มีส่วนร่วมในการรีวิวร้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ร้านเขาทำอาหารอร่อยจริงๆค่ะร้านเขาทำอาหารสุดยอดมากค่ะ ได้กับบ่หน่อยแล้วก็ได้กับบ่หลายก็สมราคาล่ะค่ะพี่น้องค่ะราคาย่อมเยาไม่แพงมากเนาะค่ะจะถามว่าถูกบ่ก็บ่ถูกจะถามว่าแพงบ่ก็บ่แพงแต่ว่าสมราคาล่ะค่ะเขาก็มีเป็นทุกแบบทุกอย่างล่ะค่ะเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารที่แบบกลางๆเนาะค่ะพี่น้องว่ากินแซ่บสำหรับวิไลเป็นคนที่ว่าวิไลเป็นคนคนหนึ่งที่ว่ากินอาหารน่ะวิไลว่าเป็นคนกินที่แบบว่าถ้าบ่แซ่บก็บ่ว่าแซ่บเด้พี่น้องคะนี่เขาเฮ็ดอาหารพอ รสชาติพอโอเคค่ะแล้วก็ถามว่าแซ่บสำหรับวิไลแซ่บอยู่ค่ะพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งก็พ่อใหญ่แล้วก็มักนะคะพี่น้องค่ะร้านอาหารตรงนี้มื้อนี้รู้สึกจะคนหนาๆหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าทุกมื้อก็มีแบบประปรายเพราะว่าคนบ่หลายเนาะมื้อนี้มันเป็นวันหยุดคนก็เลยหลายและอีกอย่างหนึ่งฝรั่งหรือว่านักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะค่ะขนาดที่โรงแรมหรือว่าหน้าหาดอยู่หน้าโรงแรมก็คนพลุกพล่านคือกันค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ก็เทิงห่วงกินข้าวพ่อใหญ่ก็เทิงห่วงเบิ่งบอลเนาะค่ะกินไปนำเบิ่งบอลไปนำพี่น้องค่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วขึ้นรถมอไซค์เขาแล้วเขาก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งวิไลกับพ่อใหญ่ที่โรงแรมค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราจะเดินมามันก็สีไกลๆเติบเนาะค่ะเขาก็มีน้ำใจไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปส่งเพราะว่าวิไลกับพ่อใหญ่เซารถที่ร้านอาหารตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะที่บอกว่าเขาบอกว่าถ้าเซาหลายๆมือเขาจะลดให้เนาะค่ะพอมาถึงโรงแรมพอดีก็มีเขาเล่นไฟวิไลก็เลยเดินออกมาเบิ่งเขาเล่นไฟเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดวันศุกร์เสาร์เขาจะเล่นไฟอยู่หน้าหาดค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องป้องไปสู่ผู้สุขคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลกับพ่อใหญ่ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องปองไปสู่ผู้สุขคนอีหลีอีหลอกระดอกระเดียเนาะค่ะจากใจเนาะค่ะที่มาเที่ยวกับเราที่เกาะช้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตลอนตลอนกับเราทุกคลิปที่เราไปเนาะค่ะวันนี้ขอลาทีเนาะค่ะที่เกาะช้างแล้วเจอกันใหม่พบกันใหม่ในปีหน้าเนาะค่ะเกาะช้างบ้านเราที่จังหวัดตากขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะพี่น้องค่ะพอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้าแล้วเจอกันที่จันทบุรีค่ะลากันที่เกาะช้างเนาะค่ะเราเจอกันค่ะจุ๊บจุ๊บ